ขอนอบน้อมด้วยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของเราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายกราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆรูป เจริญสุขเจริญธรรมมายังคุณญาติคุณโยมผู้ใฝ่ในธรรมทุกๆคน วันนี้อัตตเหตโนนาโถ ศัพท์เก่าๆมาพูดเรื่องการพึ่งตัวเองเป็นหลักนะ ไม่ต้องพึ่งใคร เกิดมาทำด้วยตัวเองอะไรก็ตัวเองหมด อย่าไปเอาคนอื่นมาเป็นบรรทัดฐานในการ ปฏิบัติในการคิดหวังพึ่งคนอื่นให้พึ่งตัวเองนะ เป็นหลัก ถ้าเราพึ่งตัวเองเป็นหลักแล้วคนอื่นไม่เกี่ยว ทำอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าบุญไม่ว่ากุศล ก็ทำด้วยตัวเอง เราอย่าไป เป็นอะไรทั้งสิ้นกับคนอื่น หรือเราอย่าไปห่วงคนอื่นมากกว่าห่วงตัวเราเอง เราไม่ได้ใช่คนเห็นแก่ตัว แต่เราจะเป็นคนที่ ปฏิบัติให้ออกจากโลกใบนี้โลกใบนี้มีอะไรบ้างก็มีความโลภความโกรธความหลงนี่แหละนะ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราต้อง เวียนว่ายตายเกิดเพราะคนที่อยู่ด้วยเนี่ยเราห่วงนักห่วงหนา แต่คนอื่นเราก็ไม่ได้ห่วงเท่าไหร่นะ แม้แต่พ่อแม่เรานะเราก็ยังไม่ได้อะไรอาวรณ์เท่ากับคนที่เราอยู่ของคู่กัน มาตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นสาวมีลูกมีเต้าด้วยกันอันนี้ห่วงมากนะ ส่วนผู้ที่ให้เราเกิดนี่ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ แต่มันจะห่วงอยู่ตรงที่ลูกนี่แหละ เรียกว่าสายเลือดมันห่วงมากเลย พอห่วงมากก็จะ หาทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาโดยไม่คำนึงถึงสิ่งที่ถูกที่ผิดในจิตในใจ ไม่คำนึงถึงสิ่งนี้นะ คือให้คนที่ เป็นสายเลือดหรือว่าสายเลือดหรือครอบครัวหรือลูกหลานเรา ต้องได้ดีนะไม่ตกทุกข์ได้ยากนะมีเท่าหน้าเท่าตาเท่าเทียมชาวบ้านเขา จะผิดจะถูกนะไม่สนใจนะ นี่เขาคิดอย่างนี้แหละ พอเขาคิดอย่างนี้เขาก็หามาทุกรูปแบบนะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่จะได้มาโดยตรงหรือทางอ้อมหรือซื่อสัตย์หรือไม่ซื่อสัตย์อย่างนี้ เขาก็ทำนะเขาไม่คิดกลัวบาปกลัวบุญ เขาไม่กลัว หรือจะขาดจากความเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเขาก็ไม่กลัว เพราะอะไร เพราะว่ากิเลสมันบังตา คำว่าสายใหญ่ คำว่าสายใหญ่รับ ความห่วงหาความอาวรณ์กับบุตรหลานกับครอบครัว มันมีมากกว่า สายเลือดบางทีสายใยนี่มันห่วงมากพอมันห่วงมากแล้วทีนี้มันก็เป็น เหตุเป็นปัจจัยให้เราต้อง ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มากับสิ่งนั้นเมื่อทำทุกอย่างแล้ว มันก็เลยทำให้เราต้อง เวียนว่ายตายเกิด นะเวียนว่ายตายเกิดทุก อย่างในโลกใบนี้ นะเวียนว่ายตายเกิดให้เราต้อง ทุกข์กับเรื่องนี้นะ นี่แหละเลยเป็นเหตุให้เราต้อง มาลำบากกับสิ่งที่เรา ต้องมาปฏิบัติ ในสิ่งที่เราเป็นทุกข์อยู่ทุกวันนี้ ถ้าเราไม่ทุกข์กับสิ่งนี้เราไม่ต้องไปสนใจ กับใครก็ตามแต่ลูกหลานก็ตามแต่ ถ้าลูกหลานไม่ เป็นที่พึ่งเป็นที่หวังได้ เราก็จะทำเพื่อลูกเพื่อหลานเท่าไหร่ นะ เรียกซะว่าอย่าไปเป็นเปรต แทนเขา นะเราเลี้ยงเขาโตเขาใหญ่มาแล้ว เราจะไปเป็นเปรตแทนเขา เขาโตเขาก็หาเลี้ยงเขาเอง ถ้าเราตายไปแล้ว ถ้าเราไม่อยู่เราจะเป็นยังไง หรือเราจะตามมาห่วงเขาอยู่มันไม่ได้หรอกนะ เพราะต่างคนต่างตายต่างคนต่างไป การที่จะมาห่วงคนโน้นคนนี้ เขาจะอยู่เขาจะกินยังไงมันทำให้เราต้อง ไปสู่อบายภูมินะ หรือไปสู่แดนแห่งสัตว์เดรัจฉานนะ นี่ เราจะทำอยู่เหรือเมื่อเราไม่ได้เปรียบเลยกับคนที่เราทำมา คนที่เลี้ยงมา คนที่ทำให้เราต้องเกิด หรือลูกหลานก็ตามแต่ที่เราเลี้ยงมาแต่เด็ก แล้วเราก็จะหวังพึ่งเขา ให้เขาอยู่ให้เขามีความสุขความสบาย แต่เรากลับไปเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉานแทนเขาเนี่ย มันคุ้มกันแล้วหรือว่างั้นถ้ามันไม่คุ้มจะไปหาทำนะ มองดีๆมองกันไกลดีๆนะ นี่แหละเขาว่ามนุษย์ผู้ประเสริฐ เขาจะไม่มองสิ่งอื่น ดีกว่าเขาเลิศกว่าเขาประเสริฐกว่าเขา แต่เขาจะมองตัวเขานี่ เป็นเหตุผลกว่าสิ่งอื่น นี่แหละเรียกว่ามนุษย์ แต่พวกสัตว์เขาไม่ได้มองอย่างนั้น คือความเห็นแก่ตัวของสัตว์มันมีมาก นะเพราะมันมีมากแล้วทีนี้ก็ทำให้คนต้องลำบาก ต้องไปทำตามนิสัยของสัตว์ อย่างนี้ ถ้าคนเราเกิดมาเป็นลักษณะนี้จะทำยังไง ก็ควรที่จะต้องขวนขวายออกจากกองทุกข์นี้ให้ได้ คำว่าห่วงคนโน้นคนนี้ตัดออกจากหัวใจได้เลย ไม่ต้องไปห่วง ห่วงลูกห่วงหลานอะไรก็ตามแต่ตัดออกเลยไม่ต้องห่วง เพราะถึงห่วงขนาดไหน เรามีหน้าที่เลี้ยงเขาโต ส่วนเขาจะอยู่จะกินยังไง ก็เป็นหน้าที่ของเขานะเราจะเอาตัวเราไป เป็นเปรต เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นอสุรกายแทนเขานะ เขาสุขสบายกับกองเงินกองทองเรา แต่ เรากลับไปตกนรกหรือเราไปเป็นเปรตเนี่ยมันไม่คุ้มกันหรอก ดังนั้นเดินออกมานะ นี่แหละเขาว่าสั่งสมความไม่ดีในจิตในใจ สั่งสมความเป็นอกุศล สุดท้ายก็นำพาให้เราต้องไปลำบากกับสิ่งที่เรามุ่งหวัง หวังดีหวังดีกับลูกกับหลานหวังดีกับสายเลือดสุดท้ายแล้วไม่ได้อะไร ตายไปเป็นห่วงแทนที่จะได้กลับมาเกิด กับลูกกับเต้าความคิดอย่างนั้นกับไม่ได้เกิดเป็นสัตว์มันไม่คุ้มกันหรอก ถ้านักปราชญ์เขาจะมองออกเขาจะไม่ทำเหตุผลแบบนี้เกิดขึ้นในหัวใจของเขาเด็ดขาด ถ้านักปราชญ์จริงๆเขาจะไม่ทำสิ่งที่มันเป็น อกุศลหรือความชั่วมัวหมองในหัวจิตหัวใจเขาจะไม่ทำ เขาจะมุ่งหวังทำแต่คุณงามความดี นะ รักญาติพี่น้องรัก คนที่เป็นบุพกรรมเกิดร่วมท้องเดียวกันกับพ่อกับแม่พี่น้องเรา คนที่ประเสริฐแล้วนักปราชญ์ที่ประเสริฐแล้วจะไม่มีความขุ่นข้องหมองใจกับญาติพี่น้องเขาจะกลมกลืนกลมเกลียวกันมีอะไรก็เสมอภาคกันมีอะไรก็ซื่อสัตย์ มีอะไรก็ซื่อสัตย์ต่อกัน ไม่หักหลังกันว่างั้นเถอะไม่เอาเปรียบกันว่างั้นเถอะ นะ ญาติพี่น้องไม่เอาเปรียบกันไม่หักหลังกัน มีแต่ความพอดีให้มันมีความพอดีถึง จะได้มากได้น้อยยังไงเขาก็มีความพอดี ถ้าตระกูลไหนเป็นเช่นนี้เขาเรียกว่าเป็นมนุษย์ได้เลยแต่ถ้าตระกูลไหนไม่เป็นเช่นนี้นะ เอารัดเอาเปรียบพี่น้องเอารัดเอาเปรียบคนอื่น ที่อยากให้ตัวเองได้มากๆเพื่อลูกเพื่อหลานจะมาในรูปแบบใดก็ตามแต่ อันนี้นะมันเป็นเหตุให้ทุกคนนะ ต้องมาทุกข์กับสิ่งนี้แล้วก็ต้องไม่ถูกกันว่างั้นผิดใจกันกับพี่กับน้องอย่างนี้เรื่องสมบัติเรื่องอะไรก็ตามแต่มันผิด หลักผิดธรรมชาติของคนเรา ที่จะมาทำแล้วทำให้คนอื่นเขาทุกข์ทำให้เราไม่ถูกกับญาติพี่น้อง เราอย่าหาทำนั้นเป็นนิสัยของพวกสัตว์เดรัจฉานเขา นะ ให้เปลี่ยนแปลงทัศนะตัวเองเปลี่ยนแปลงนิสัยใหม่ถ้าตายไปอันนี้ติดไปไม่มีโอกาสได้เกิดเป็นคนอีกนะ ทีนี้มันขาดทุนสิเมื่อเกิดมาขาดทุนขาดทุนเพราะ ลูกที่ทำเราแทบตายเวลามันเกิดมา เจ็บเนื้อเจ็บปวดรวดร้าวขนาดไหนเพื่อมันจะเกิดมา ทีนี้เรายังไปถวายชีวิต ให้กับลูกอีกยังไปห่วงมันอีกนะ ยังต้องให้อะไรมันอีกมากมายอย่างนั้น มันกี่ภพกี่ชาติแล้วที่เราเป็นนิสัยอย่างนี้นะ แล้วทีนี้มันไม่ได้เป็นคนตลอดมันเป็นสัตว์ตลอดเมื่อมันเป็นสัตว์ตลอดแล้วทีนี้ มันจะคุ้มกันเหรอกับสิ่งที่เราทำไปคิดดีๆนะ ไม่ได้เทศว่าใครไม่ได้เทศบดาใครนะ เทศให้สติทุกคนนะเนี่ย ไม่ได้เฉพาะต่อตรงว่าใครเป็นยังไงนะ อยากให้มีสติอยากให้ตื่นรู้ ตื่นจากความฝันฝันที่กำลังหลอกลวงเราอยู่ ฝันที่ฝันไปว่าทุกอย่าง เราทำถูกต้องเนี่ยมันไม่ถูกในหลักสัจธรรมความจริงของโลกใบนี้ความจริงคือ ความไม่เบียดเบียนความเป็นมนุษย์สเทโวความเป็นเทวดา แต่นี้เราไม่ได้เป็นเทวดาไม่เป็นมนุษย์ ที่ประเสริฐ เราเอานิสัยของ พวกเปรตพวกสัตว์มาใช้เมื่อเอานิสัยของพวกเปรตพวกสัตว์มาใช้มันทำให้เราต้องลำบาก เราอย่าหาทำนะ เราอย่าหาทำถ้าเราทำเราจะวิบัติทันที นี่หลวงพ่อก็เป็นห่วงทุกคนนะอย่าหาทำแบบนี้ถ้าทำแบบนี้จะทำให้คนอื่นเขาลำบากทำแบบนี้ ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ก็ไม่ต้องทำ นะ ถ้าทำไปแล้ว ถึงเราจะสุขใจเมื่อได้ แต่นิสัยนั้นเป็นนิสัยของ พวก เปรตพวกสัตว์เดรัจฉานเราจะหาทำถ้าทำอย่างนี้ไปแล้วมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ลงตัวหรือทุกสิ่งทุกอย่างมันฝืนธรรมชาติ หรือทุกสิ่งทุกอย่าง มันเดือดร้อนนะมันไม่มีความยุติธรรมในใจ มันก็จบเท่านั้นแหละเราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดเผลอๆลูกที่เรา มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาเนี่ยมอบทุกอย่างให้เขาเนี่ยลูกของเราเนี่ยมอบทุกอย่างอยากได้เราเอาให้หมด สุดท้ายแล้ว ในชาตินี้ลูกคนนี้แหละทำให้เราต้องไปชดใช้กรรมในนรก หรือชดใช้เป็นพวกเปรตพวกสัตว์เดรัจฉาน ทีนี้พอเรารู้อย่างนี้เราจะทำไหม เราอยากถามว่าเราจะทำไหมถ้าเรารู้อย่างนี้ว่า สละชีวิต นะออกเข้ามาคลอดลูกคลอดหลานออกมา แล้วสละชีวิตแล้วยังสละดวงวิญญาณของตัวเองนี่ ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นเปรตเนี่ยมันไม่น่าจะทำนะคนเราไม่น่าจะมีนะ น่าจะเอาออกแล้วอย่างนี้นะ เอาออกจากหัวใจแล้วอย่าทำเพื่อคนอื่น ให้ทำเพื่อตัวเราเอง การทำเพื่อคนอื่นนี่มันเดือดร้อน การทำเพื่อคนอื่นนี่มันทำให้เราทุกข์เราอย่าไปหาทำลูกก็แค่สภาวะหนึ่งที่เกิดร่วมกับเราเกิดจากตัณหาราคะ ความพอใจในเลือดเนื้อในหนัง เนี่ยถ้ามีการประสู สู่สมหรือสมสู่กันก็มีลูกมีหลานเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาของโลก แล้วเราก็จะมายึดติดนะ เราเป็นอย่างนี้มาหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์ยังมาเกิดเป็นคนพอมีโอกาสได้เป็นคน ต้องรีบทำให้ตัวเองแจ้งสว่างกับสิ่งนี้ในโลกใบนี้ไม่มีใครได้อะไรไปนะ ไม่มีใครสมหวังพูดแล้วพูดอีกก็ไม่มีใครสมหวัง แต่เราก็ยังทำในสิ่งที่มันผิดหวังกับตัวเองนะไม่สมหวังหรอก ถึงคุณจะได้ในโลกสมมติ แต่จิตของคุณเขาผิดหวังแล้วเขาร้องโอ้ยและวิบัติแล้วกูต้องไปชดใช้กรรมในนรกอีกแล้ว ร้องโอ้ยกูต้องไปเป็นเปรตอีกแล้วเพราะอะไร เพราะมันผิดหวัง มันได้เฉพาะในโลกสมมติเนี่ยได้ในเฉพาะตอนเป็นคน สมหวังทุกอย่างดีอกดีใจแต่ตายไปเนี่ยมันผิดหวัง ผิดหวังเพราะอะไรเพราะเราต้องไปชดใช้ ในสิ่งที่มันฝังอยู่ในจิตในใจเรา มันฝังความรู้สึกโลภโกรธหลงในหัวใจเรา โลภมากๆก็ไปเป็นเปรต อิจฉาคนมากๆก็เป็นสัตว์เดรัจฉานไม่พอใจริษยาคนก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน เอาของมากๆมาเอามาทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้สบายให้ลูกให้หลานได้สบาย สุดท้ายสร้างสมนิสัยความเป็นเปรตอย่างนี้นะ มันคุ้มกันแล้วเหรอ มันไม่คุ้มนะ หรือแม้กระทั่งเบียดเบียนซึ่งญาติพี่น้องคนรอบข้าง หรือคนอื่นไม่ใช่ญาติเราก็เบียดเบียน อันนี้มันเป็นของพวกสัตว์เดรัจฉานหรือพวกอสุรกาย ที่ทำนิสัยไม่ดีแล้วก็นำไป ใช้มันก็ดองในคันธสันดานของเรา ให้เราต้องทุกข์กับอารมณ์นิสัยโดยที่เราไม่ปฏิบัติเราจะไม่รู้ โดยที่เราไม่ลงวัดลงวาไปฟังเทศน์ฟังธรรมเราจะไม่รู้ ว่าอารมณ์ทุกอย่างที่เรากำลังทำกันอยู่นี้ มันกำลังนำพาเราไปสู่กองทุกข์นะกองทุกข์อย่างยิ่ง เมื่อมันนำพาเราไปสู่กองทุกข์ ขอให้ทุกคนเลิกทำอย่าหาทำ ต้องพึ่งตัวเองพึ่งตัวเองให้ได้ อย่าคิดไปพึ่งคนอื่น แล้วต้องนำความโลภความโกรธความหลงออกจากหัวใจให้หมด นะถ้ายังมีอยู่ก็รีบให้มันหมดเสีย การอิจฉาริษยาคนการเกลียดคนอื่น เราเป็นคนทุกข์ไม่ใช่คนที่เราเกลียดเขาทุกข์ เขาไม่เคยทุกข์กับสิ่งที่คนไม่พอใจหรือไปเกลียดเขา หรือเขาไม่เคยทุกข์กับคนที่มาด่าเขามีแต่ตัวคุณนั่นแหละ กำลังด่าตัวเองอยู่กำลังว่าตัวเองอยู่เนี่ย เมื่อกำลังด่ากำลังว่าตัวเองแล้วจะไปทุกข์อะไร ก็คนที่ถูกด่าถือว่าเขาไม่ไปรับของของคุณ คุณก็ปล่อยของไม่ดีออกก็สร้างสมนิสัยความไม่ดี ให้จิตมันแทรกซึมอารมณ์ไม่ดีเข้าไปฝังในมโนวิญญาณความรู้สึกทางใจนี้ ให้มันสุขมันทุกข์ให้มันพอใจดีใจเสียใจ สร้างแต่ของไม่ดีสร้างแต่สิ่งมึนเมาให้กับตัวเอง เมื่อสร้างแต่สิ่งมึนเมาให้จิตมันหลง มันก็จะนำความลำบากมาให้ตัวเขา ในภพภูมิที่จะไปข้างหน้า ไม่มีดีหรอกถ้านิสัยอย่างนี้มีแต่ความมืดมน ทางไปก็มืดทางไปก็สั้น เพราะจิตใจมันแคบจิตใจไม่กว้างขวาง มีแต่อยากได้มีแต่อยากเอามีแต่อยากดี มีแต่อยากมีอย่างเด่นพวกนี้ปิดทางสวรรค์นิพพาน ปิดทางสวรรค์ไปสวรรค์ไม่ได้พวกนี้มีแต่ไปนรกอย่างเดียวกับมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตสุญญกาย พวกนี้ลำบากมากเลยพวกนี้อย่าหาทำนะถ้าพวกนี้ลำบากมากแล้วเราจะทำอยู่เหรือเราจะสละตัวเองเพื่อคนอื่นอยู่เหรือ จะสละตัวเองเพื่อลูกเพื่อหลานอยู่เหรือจะสละตัวเองเพื่อให้ลูกให้หลานได้แล้วตัวเราไปชดใช้ในนรกบ้างในภูมิของเปรตบ้าง ในภูมิของสัตว์เดรัจฉานบ้างด้วยความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเด่น เบียดเบียนคนอื่นอย่างนี้จะทำอยู่เหรือ มันไม่ควรทำอย่างนี้ใช่ไหมถ้าคิดเอาได้ก็เลิกเลยนะเริ่มเลย เริ่มเลย ถ้าไม่เริ่มวันนี้จะเสียใจในวันข้างหน้า ต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้อย่าเพลิดเพลินกับอารมณ์ที่ได้มา ถูกมั่งผิดบ้างห้ามเพลิดเพลินเด็ดขาดถ้าเพลิดเพลินคุณจะหลงตัวคุณเอง แต่ถ้าคุณหยุดเพลิดเพลินวันไหน คุณจะเลิกหลงตัวคุณเองเท่านั้นล่ะ ดังนั้นให้คุณญาติคุณโยมนะ ผู้ที่มีสติดีพอแล้วเมื่อได้ฟังไปแล้ว ก็นั่งไปพิจารณานั่งไปตรึกตรองนั่งไปใคร่ครวญดูว่าสิ่งที่ หลวงพ่อพูดนี้มันถูกต้องไหม ถ้ามันถูกต้องหรือถ้ามันผิดก็ไม่ต้องนำไป ประพฤติปฏิบัติก็เอาตามใจตัวเองไม่เชื่อหรอกว่า มันจะเป็นเปรตไม่เชื่อหรอกว่ามันจะเป็นอสุรกายไม่เชื่อว่ามันจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน ชาตินี้ชาติเดียวฉันไม่เชื่ออะไรทั้งสิ้นฉันหาอย่างเดียวฉันโกยอย่างเดียว ฉันเอาอย่างเดียวฉันมีความสุขอย่างเดียว ฉันมีหน้าที่โกรธก็โกรธไปเรื่องของมัน โลภก็โลภเรื่องของมันไม่เกี่ยวอะไรกับฉันคิดได้อย่างนี้เหรอแต่นี่มันไม่เป็นดังเราคิดหรอก ถ้าคิดอย่างนี้นะมันจะดึงเราไปในทางที่ไม่ดีแน่นอนนี่แหละ กรรมคือการกระทำในการที่เราไปเบียดเบียนใครก็ตามไม่เบียดเบียนใครก็ตาม จะให้ดีจะให้ร้ายคนก็ตามอันนี้มันไม่ควรมี ถ้ามันมีก็จะนำไปใช้นำไปใช้มันนำความเดือดร้อนให้กับเราก็นำพามันออกเสีย ฟังแล้วก็ให้ขึ้นใจฟังแล้วก็ให้มีใจ ที่จะเอามันออกอย่าไปห่วงคนอื่นอย่าไปเอาคนอื่นมาเป็นบรรทัดฐานกับตัวเรา ให้เอาตัวเราเป็นบรรทัดฐาน นะให้พึ่งตัวเองอย่างคนน่ะ เวลาใส่บาตร ก็ให้ทำเองกินเองอิ่มเองอย่าไปพึ่งคนอื่นว่าไปใส่แทนหน่อย ไปทำแทนหน่อย ทำบุญที่ไหนก็ไปทำแทนหน่อย มีแต่ฝากแต่ฝากเขา มันเลยไม่รวยสักทีเพราะตัวเองไม่ยอมไปลงแรง ฝากคนอื่นมันต้องถึงมือคนที่เราฝากก่อน นานๆถึงจะมาถึงมือเราเพราะคนฝากเขาเอาไปกินหมดแล้ว ไม่ว่าบุญไม่ว่ากุศลอะไรคนฝากเอาไปกินหมดแล้วมันไม่ได้กินพร้อมกัน คือคนที่เราฝากไว้เขาได้ความสุขในหัวใจ แต่เราอยู่ในบ้านในช่องเราก็มีความหลงในบ้านในเรือนมีความหลงอยู่กับตัวเองอย่างนี้มันไม่ได้มีความสุขอะไรเลยมันมีแต่ความทุกข์นั่นแหละ ดังนั้นให้เลิกเสียให้เลิกเสีย เมียเป็นคนทำอาหารนี่มันมีข่าวมาบอก เมียทำอาหาร ให้ผัวไปใส่นะ คิดอย่างนี้ก็คิดว่าตัวเองจะได้บุญด้วย แต่กรรมคือการกระทำใครทำใครได้นะ ใครกินใครอิ่มนี่แหละอย่าเข้าใจผิด ป้องกันไว้ดีกว่าต่อไปนี้ป้องกันไว้ดีกว่าให้ทำเองให้ปฏิบัติเองให้กินเอง บุญก็จะฝากมีโอกาสให้ทำเองทุกอย่างให้ทำเอง นะ อย่าไปเชื่อว่าฝากคนอื่นมันจะได้บุญ ในคัมภีร์มันก็ไม่ได้เขียนไว้ฝากคนอื่นจะได้บุญ มีแต่ยุคทุกวันนี้บอกว่าฝากคนอื่นจะได้บุญอย่างนี้เป็นต้นนะ มันไม่เคยปรากฏในคัมภีร์เขียนว่า ฝากนายกนายขอไปทำบุญแล้วได้บุญเท่ากันไม่มีในคัมภีร์นะ มีแต่ทุกวันนี้แหละ อาจจะเขียนขึ้นมาใหม่ หรือเปล่าไม่รู้เลยบอกว่าได้บุญได้กุศล เหมือนกันเพราะเราก็ลงทุนไปเพราะเราลงแรงไป อันนี้มันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดนะ เหมือนการกินน้ำนี่แหละ ถ้ากินก็อิ่ม ถ้าคนไม่กินคิดว่า โอ้ยอิ่มน้ำเย็นสบาย คุณไม่กินคุณจะรู้ว่ามันเย็นนะ ก็เหมือนกับการทำบุญเราฝากคนไปทำบุญ โอ้ยบรรจายทำบุญให้แล้วนะ มีความสุขเหลือเกิน แต่คนที่ได้กินเขามีความสุข เราฝากเรามีความสุขแต่เราไม่อิ่มท้อง ก็เหมือนกับกินใครกินมันอิ่มใครกินมันรู้ใครรู้มัน ดังนั้นจะอะไรก็ตามแต่ให้อิ่มใครอิ่มมันรู้ใครรู้มันเท่านั้นแหละพอนะ จึงขอฝากฝังไว้ ให้พึ่งตนอย่าไปพึ่งคนอื่นทำเพื่อตัวเองอย่าไปทำเพื่อคนอื่นนะ ท้ายที่สุดขอให้คุณญาติคุณโยมมีความสุขความเจริญกันทุกท่านทุกคน ขอเจริญพร